สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก เนาะค่ะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนยอดเด้อค่ะคุณผู้ชม ของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ อ่างวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ของพ่อยอดเขาแค่ตัว ตัวเด่นเด้อค่ะ ตัววิ่งรูดตัวเด่นเด่นเพิ่นนะคะคุณผู้ชม เพิ่นให้มาสองกับห้าค่ะ เน้นสองกับห้าว่าสั่นค่ะคุณผู้ชม แต่มันไปออกผลที่ออก แปดสองห้าแปด เพิ่นจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพิ่นจับคู่ให้หนึ่งสองกับสองห้า สองหกสองเจ็ดค่ะคุณผู้ชม ค่ะมื้อนี้จินตนากะได้แนวทางลาวพัฒนากับพ่อเซียนยอดเพิ่นส่งมาให้แล้วเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็จะลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ เอ่อ เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม <coughs> จินตนาขอ อ่า อธิบายจักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะได้บ่ต้องว่าให้เพิ่นว่าเอามาว่างแล้วเลขบ่เข้า มันบ่มีเซียนใดเข้าแหมค่ะคุณผู้ชม ลาวมันก็หมุนอยู่ลาวพู้นเนาะ อ่า ก็เลยบ่รู้สิว่าจั่งใดเนาะค่ะ เอามาลองเบิ่งค่ะงวดนี้ เทื่อเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มันก็เหมือนเฮางมหาอีหยังจักอย่างหนึ่งน่ะค่ะ ตอนน้ำขุ่นๆมันก็อาจจะบ่เห็นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ บัดพอเฮาปล่อยให้น้ำมันใส น้ำมันตกตะกอนไปแล้วสิ เฮาก็อาจจะเหลียวเห็นก็ได้ค่ะคุณผู้ชม สิ่งสิ่งนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็คล้ายๆกันนี่ล่ะค่ะ ก็คือมาแรกๆเฮาก็เออ บืนใส่ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะคุณผู้ชม เหมือนกับอีหยังที่ เอ่อ ปลาตื่นของเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จะเป็นลักษณะนั้นค่ะ แต่ถ้าได้เข้าก็คือเขาอาจจะเข้ายาวก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชม บ่มีไผมองเห็นค่ะ ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นก็ให้มาอยากให้เฮาถูกเนาะค่ะคุณผู้ชม อยากให้ตัวเป๊ะๆเลยเพิ่นให้มาเก้าสองห้า ถ้า ถ้าแปด ไอ้ ถ้าเพิ่นให้แปดมาปุ๊บเนี่ย ย้ายจากแปดหนึ่งสองมาเป็น อ่า แปดสองห้าเนี่ย โห เข้าสามตัวโต๊ดเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าแปดสองห้าเนี่ย เพราะว่าผลมันออกห้า อ่า สองห้าแปดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็เฉียดอยู่ค่ะ เอาค่ะ ลองเบิ่งเฉียดไปเฉียดมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นงวดที่สามเด้อค่ะที่ อ่า ไม่ใช่ค่ะ เป็นงวดที่สองเนาะค่ะ ที่พ่อเซียนบุรีรัมย์ให้มาคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาก็ได้เอามาลงของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ คุณผู้ชมงวดแรกเนาะ งวดแรกก็รู้สึกว่า อ่า มีอะไรให้ลุ้นเนาะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ แนวทางก็มีเขามีหลุดค่ะ ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งไปก่อนฟังไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่ง อ่า นั่นซ่อมๆค่ะ คุณผู้ชม อ่า สิ่งสิ่งซ่อมซ่อมค่ะเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะคำว่าซ่อมคือหมายความว่าดูดูไปก่อนนะคะคุณผู้ชมให้สังเกตนะคะซ่อมคือสังเกตเนาะค่ะเนาะให้สังเกตดูก่อนว่าสังเกตแล้วอ่า เหตุการณ์ทิศทางเพิ่นจะไปทางใดเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเคยให้หลักนี้มาเอาเทื่อที่สองให้มากับอาจจะคล้ายๆกันหรือ อ่าเพิ่นให้ตัวรูดเข้ามาตัววิ่งเข้ามา ตรงอยู่ตัวนี้จังซี่นะคะไปจับใส่ตัวอื่นก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มามันเฉียดๆเนาะค่ะเนาะก็จังลองเบิ่งงวดนี้ค่ะ ค่ะเป็นจั่งใดค่ะคุณผู้ชมอากาศร้อนคักบ่ค่ะมื้อนี้ ร้อนแรงแรงค่ะแดดก็ร้อนแรงแดดจ้าคักจนบ่อยากไปไสค่ะคุณผู้ชม จินตนาตั้งใจสิไปหันไปนี่ก็คือ ตัวคนเดียวเนาะค่ะบ่มีหมู่ไปก็บ่รู้ว่าสิไปไสหาหม้องงามๆมาให้คุณผู้ชมเบิ่งดีกว่ามานั่งเบิ่งหน้าจินตนาอยู่จั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็เลยจินตนาก็บ่อยากให้คุณผู้ชมเห็นหน้าปานใด <laughs> อยากให้เห็นอยากให้ฟังเสียงม่วนๆไปหม้องม่วนๆหม้องตื่นเต้นหม้องที่ ศักดิ์สิทธิ์หม้องที่เรามีความหวังจั่งซี้แหมค่ะคุณผู้ชมเนาะ อ่าจินตนาก็อยากเฮ็ดจั่งซั้นแต่อากาศร้อนแรงแล้วก็บ่มีหมู่ไปค่ะคุณผู้ชม ยางรถก็บ่ค่อยดีปานใดจินตนาก็เลยด้วยอากาศด้วยสารพัดหลายอย่างเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ออกไปไสค่ะคุณผู้ชมอดฟังซะก่อนเด้อค่ะ อดเอาก่อนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอมื้อที่โอกาสดีๆเนาะค่ะคุณผู้ชมใกล้หวยสิออกแล้วล่ะใกล้หวยรัฐบาลไทยสิออกแล้วล่ะเนาะจั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะคัน ไปเพราะว่าตั้งใจอยู่แล้วนะคะคนเรานะ ถ้ามุ่งหมายถ้าเป้าหมายเราคิดว่าสิไปตรงใดเราต้องสำเร็จจนได้เนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะเป้าหมายของเราสำเร็จได้ก็ด้วยญ้อนว่าเรา อ่ามุ่งหน้าไปเนาะค่ะคุณผู้ชมไปให้ถึงเป้าหมายของเราเนาะค่ะมันก็จะสำเร็จเองจินตนาคิดว่าดอกว่าคุณผู้ชมคิดคือจินตนาบ่ค่ะเพราะว่า อั่น ตั้งใจแล้วว่าสิไปหั้นไปนี่บ่ได้ไปจักเทื่อแท้ คันตัดสินใจไปว่าด้วยโอกาสแล้วก็ด้วยเวลาพร้อมจั่งซี้นะมันก็ได้ไปเดะเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็ใจเย็นๆรอจักหน่อยเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาบ่ลดละความพยายามดอกค่ะจินตนานี่ใจเกินร้อยแท้ๆค่ะหมู่พวกจินตนาจะรู้ค่ะ อ่าบ่ว่าผู้ใดเนาะค่ะญาติพี่น้องจะรู้ว่าบ่ฟังความไผคันสิไปจั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชม แม่นไกลปานใดก็บ่ย้านสิไปจั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อ่าก็จะพยายามให้ถึงที่สุดล่ะค่ะไปหาสิ่งที่ดีมาฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่ทุกๆคนเนาะค่ะฝากเอื้อยอ้ายพี่ป้าน้าอาที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel อยู่ในขณะนี้เนาะค่ะเนาะค่ะที่อุตส่าห์กดติดตามมาแล้วนึกว่าจะพาไปหันไปนี่ให้เห็นจั่งซี้นะมาบรรจบกับอากาศร้อนค่ะคุณผู้ชมเอ้ยจักสิไปจั่งใดเนาะค่ะจินตนาก็อยากไปอยู่ค่ะอยากไปแรงแรงค่ะคันมีหมู่พาไปก็จะไปอยู่ดอกคุณผู้ชม ไปให้มันได้มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาเนาะค่ะก็ ก็เลยคิดเนาะค่ะตอนนี้คิดไปก่อนค่ะอ่าบ่เกินความพยายามดอกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิได้เห็นดอกบรรยากาศตรงใดตรงใด แต่ว่าจะพาน้องชวนน้องไป อ่าวัดภูตะเภาทองอีกอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม น้องก็เลยว่าทำงานเนาะวันทำงานค่ะพอดีหวยก็สิออกวันที่วันจันทร์วันที่สามสิบเอ็ดจั่งซี้ก็จะไปได้บ่ล่ะบัดทีนี้ ก็ต้องเบิ่งอีกล่ะค่ะหรือวันที่สามสิบวันที่สามสิบกับวันเสาร์ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าจะไปวันที่ยี่สิบสี่ที่นี่น้องก็เลยบ่ว่างค่ะทำงาน น้องไปเข้าสถานธรรมค่ะคุณผู้ชมก็เลยบ่ได้ไปค่ะ อ่าไปจุดธูปก็แม่นอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชมเนาะเพื่อมีของฝากคุณผู้ชมวันที่หนึ่งอะเด้เนาะสิว่าจั่งใด ค่ะเอาค่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางค่ะของลาวพัฒนา พ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณพ่อใจดีค่ะให้เลขมาเพิ่นกับเขาตลอดนะคะให้ตัวเลขน้อยหน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นตาลุ่นเป็นตาเสี่ยงอยู่ค่ะเนาะพ่อก็ใจดีใจดีให้ตัวเลขมา สิเข้าคือบ่เข้าก็พิจารณาซอยกันเด้อค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางค่ะที่เพิ่นให้มาค่ะไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ ค่ะลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชมเป็นลาวพัฒนาของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะพ่อให้มาวิ่งรูดสี่และหกค่ะเน้นเน้นบนล่างเลยค่ะคุณผู้ชมสี่และหกแล้วก็จับคู่ให้มาสามตัวเน้นๆเลยค่ะมีสี่สี่ อ่าแล้วก็สองเจ็ดค่ะตัวกันหกสี่ค่ะคุณผู้ชมไปกลับน้ำเด้อค่ะคุณผู้ชม ไปกลับด้วยค่ะกลับเอาเองค่ะคุณพ่อเพิ่นบอกกลับให้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมซีซีบ่ได้กลับยากหรอกนะคุณเนาะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอ่าจะได้บ่ต้องลงทุนหลายพร้อมค่ะอืมตัวเลขน้อยคู่เอาลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชมว่าตัวเลขจะเข้าไหมค่ะของพ่อเซียนยอดให้มาค่ะพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์แล้วก็ สามตัวพ่อจับคู่ให้มาแปดสี่สี่แปดสองเจ็ด แปดหกสี่เราเพิ่นเน้นให้ค่ะเน้นเน้นแปดสี่สี่แล้วก็สี่สองเจ็ดค่ะคุณผู้ชมตัวกันก็คือแปดหกสี่ค่ะ จับคู่สาม สามตัวเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ สามตัวบนเออ ลาวพัฒนาเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะขอขอบพระคุณพ่อเซียนยอดหลายๆค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างในช่องจินตนา Channel ค่ะคุณพ่อก็ อ่าบอกเป็นกลางๆละค่ะคุณผู้ชมบ่ได้คุยโม้โอ้อวดเขาคือเขาบ่เขากับบ่เป็นหยังเนาะค่ะก็เอามาว่างคือเก่าค่ะคุณผู้ชมจะไม่มีทางการที่ว่า อ่าบ่เขาแล้วก็บ่ได้ดูถูกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะทุกอย่างเฮ็ดมาด้วยใจเพิ่นให้มาด้วยใจเฮาก็เอาเพิ่นไว้ด้วยใจเนาะคุณผู้ชมค่ะไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ไม่ลบหลู่ผู้มีพระคุณค่ะเอาค่ะเบิ่งของเก่าเพิ่นค่ะที่ให้มางวดแรกเนาะค่ะคุณผู้ชมเห็นบ่ค่ะ อ่า วันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาพ่อให้มาค่ะ เด่นสองกับห้าค่ะ กับเขาเทิงสองเขาเทิงหาอยู่ค่ะ คุณผู้ชมแต่เพิ่นจับคู่ให้บ่ถูกแค่นั้นเอง แล้วก็เฉียดเฉียดก็คือเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชม แปดหนึ่งสองกับเก้าสองห้าเนี่ยค่ะ ผลมันออกแปดสองห้าแปด อ่าแต่ที่นี่ พ่อจับให้เก้าสองห้านะคะ แล้วก็แปดหนึ่งสอง โอ้ยเฉียดเฉียดค่ะ คุณผู้ชมเอาไม่เนาะค่ะเนาะเอาไม่ค่ะ เอามือนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละแตกแน่นอนค่ะ จินตนาคิดว่าค่ะ คุณผู้ชม ต้องแตกละต้องเฮ็ดให้เห็นว่ามาประเดิมช่องจินตนาเนาะค่ะเนาะ อ่าอาจจะเหมือนตื่นตื่นเวทีเนาะค่ะ คุณผู้ชม พอเข้ามาแล้วตื่นเวทีขณะที่พ่อกับลงช่องอื่นหลากหลายช่องเนาะค่ะ ตัวเลขของพ่อทุกคนอาจจะรู้ดีค่ะ ลูกว่าจินตนาอีกกะมี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่เข้ามาชมมาเบิงตัวเลขแนวทางดีๆ จากช่องจินตนา Channel ค่ะ หลาย ๆ เซียนหลาย ๆ อาจารย์ที่เพิ่นให้ว่างเลขให้คุณผู้ชมได้แบ่งปันมาให้คุณผู้ชม ล้วนแต่มาจากใจค่ะ คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คุณผู้ชม ขอให้ทุกคนมันๆลำๆรวยๆเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะมีสุขภาพที่ดี มีเงินเข้ากระเป๋าปังๆ อย่าขาดทุนให้ได้แต่กำไรตลอดไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ